ไปขังนี้เครียดกะจิล้อนี่
ขักกิโลหัว
ข้าว
บอกขังบอก
ข้าวสารซื่อๆบ่นี่
กี่ล้อมเออข้าวสารใส่กล้วย
ข้าวมะพร้าวเข้าตู้เย็นบ่
ข้าวสารใส่กล้วย
ไม่กินบอกมะพร้าว
มะข้าวเฮ็ดอันนั้นเอาอ่ะ
ข้าวต้มข้าวต้ม
มะพร้าวมันซื้อมาไหมมะพร้าวเผา
เฮ็ดข้าวต้มมัด หรือข้าวต้มอิหยังก่อน
ข้าวต้มมัด
เอาไหมเอาไหมพอขวัญมี
ข้าวต้มมัด
นะเก็บผมนะ
อะไรมาให้เธอด้วย
ใส่ตู้เย็นมันมันเคย
เนื้อ
ช้างน้อย
สัญญา เฮ้ยสัญญาแล้วนะว่าจะไม่มี
ใส่กล้วย
ไม่เอาหรอ
ข้าวใส่หยังนำอะข้าว
มาเอาหน่อยแม่
ใส่แต่ข้าว
ไม่เอาหรอ
เขาใช้
ขอบคุณพ่อขวัญ
มีแต่ข้าว บ่ได้ใส่น้ำตาลบ่
ตาล บ่
ขอบคุณค่ะเฮ็ดไว้
กาใส่บัดเวลาตัดขูดมะพร้าวใส่ใส่น้ำตาล
ซื้อมาอิ่วแพ็คนึงเอาไว้เขียนอีขวัญยันยันน้อง
สุกแล้วก็เอาลงมาตัด
เอาขอบคุณพ่อขวัญ
เบอร์มาทุดินจ้าอย่างนี้หัวขี้เข็บ
หอมแก้มก่อน
เออหอมแก้มก่อน
ขูด
หอมแก้ม
เอาเอาเอาปากที่เปลือก
มะพร้าว
ไปทางเราไปทางที่จ้อยเลย
ไอเปียกเงาะนะหอมแก้ม เออ เออเอา
อ่า
อู้อีแพ็คนึงเอาไว้ไอเขียดไอขวัญได้
ไว้ไข่ว่ามันตาย
ยินบอก อืมแม่นอยู่ไหมแม่นรถที่อมวยกินอยู่บอก
เอ้ยมีแต่ขี้เข็บน้อยบ่ต้อค่อยเอา
ซื้อมา
นี่บักทั่วดินนี่
เอาไหมแม่นรถที่อมวยมากิน
ห่อแล้วก็มามัด
ตกใจ
มัดเลย
เห็นไหมเนี่ยนะได้เข้าคลิปเลยกับแม่กับแม่มุกเอาเหมยทำไมไม่จีกตองล่ะ
เริ่มน้ำมันนะ
มัด
มันตายเบิดแล้ววันนี้
อย่าง
พอแล้วเนาะ
เนี่ยจ้ะ
พอแหละอันนี้เอามาอีก
ตกเหลือ
เอาเอาไปเฮ็ดหยังมานี่
ไม่ตองมันแดง
ยังอีกอันนึง
ต้มหรือนึ่งมานี่
ไปต้มนะเอาไปส่งตัวนะห่อใส่ให้มันครบนะโซนกันอ่ะ
ค่ะ
ให้มันครบสามอัน
ห่อแล้วก็เอาไปต้มนะอาเหมยใช่ไหม
เอาเหมยประควันถามเอาไปต้มเอาไปนึ่ง
ไป
เอาไปต้มเอาเหมยบอกว่า
บ่มีใส่กุนซึ้งเลยนะ เอาค้างบอก ค้างเลยบอก
เอาเหมย
ยัง
ยัง เพราะว่ามันต้องเอานี่ใส่
มันค่ะเบิ้งนะเคยเฮ็ด
ห่อแล้วก็ไปต้ม
เอาหม้อใส่เลยพี่
ต้มแล้วมาให้หยังมานี่ กินเลยบ่ ห่อต้มแล้วมาทำอะไรเหมย
กินเลย
กินเลย ไม่มาคลุกเคล้ากับอะไรอีกเหรอ
คลุกเคล้ากับมะพร้าว
คลุกกับมะพร้าว
น้ำตาลนะ น้ำอ้อยก็ได้
อืม เออเจ๊อีเหมยเริ่มเป็นอีกไหมมันเป็นมันอันนั้นเคยว่าเอาไปต้มแล้วให้เลยเอาไปกินเลยเหมือนนะ เอาว่าจะมาคลุกใส่มะพร้าวมันบอกว่านะ
ทำไมได้กินโค้กไหมเอามาเงาะนี้ไม่ใหญ่กินหน่อยยกถุงมาเงาะมา
เอาเข้าตู้เย็น
เออ
ปิ้งเลยแหละ
ถือมาเงาะถือไปเป็นถุงเลยลูกให้แม่ใหญ่จับเอา อ้าวนี่โค้ก ไม่มีใครแย่งเนื้อหรอกโค้ก
มันมันต้องมัดสามอันบ่
อืม
สองอันได้บ่
มันบนแน่น
มันบ่แน่น
อ่ะสี่อันเนี่ยอันแน่นโพด
ที่อันเขาจะว่ามักบุปิน
ไปกินมาแรงก็ได้
โอ้มันต้องสามอัน
อืม
เคล็ดลับต้องสามอัน
กินเลยนะ แม่มังเงาะนี่
มันเขาเรียกอะไร
เหมยเอามากับบอกไม่ไง
มันเขาเรียกอะไรน่ะนะ
นี่ กินรอดนี้กินเที่ยงบอก จะเฮ็ดอย่างให้เรากินมุก
เรียบร้อย
ลวกลูกกบ
แล้วเอาไปต้ม
ตอนเที่ยงก็บ่งโกบอก แล้วก็กินล่อไว้กินแรง
เดี๋ยวต้มที่มาเฮ็ดเบิ่งใหม่